กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกอนาคตของลิเวอร์พูลในฤดูกาล 2025-2026 กันนะคะ คือเป็นช่วงที่น่าสนใจมากๆเลย หลังจากเพิ่งคว้าแชมป์ลีกมา แต่ก็แบบมีข่าวผู้เล่นย้ายเข้าย้ายออก เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ สวนทางกับที่หลายคนคิดไว้นะคะ ข้อมูลที่เรามีวันนี้ก็มาจากหลายทางเลยค่ะ ทั้งความเห็นแฟนๆ ในพันทิป ข่าวซื้อขายยืนยันจาก True ID บทวิเคราะห์จากสยามสปอร์ต แล้วก็มีผลทำนายจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ PPTV HD 36 รายงาน ความเห็นจาก Reddit แล้วก็ข้อมูลจากเว็บสโมสรเองด้วยค่ะ เราจะมาดูกันค่ะว่า ภาพรวมของหงส์แดงซีซั่นหน้าท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ เป็นช่วงที่ต้องจับตาดูจริง ๆ ครับ ทั้งเรื่องการรับมือกับการเสียผู้เล่นสำคัญไป แล้วก็การปรับทีมเพื่อรักษาความสำเร็จรวมถึงการกลับไปเล่น UCL ด้วยนะครับ มาดูกันครับว่าข้อมูลต่างๆ บอกอะไรเราบ้าง
ค่ะ เริ่มจากประเด็นที่แฟนๆ กังวลกันเยอะๆ ในพันทิปก่อนเลยนะคะ เรื่องนักเตะคนสำคัญที่อาจจะย้ายหรือย้ายไปแล้ว อย่างลุยส์ดิอาซนี่ก็มีข่าวกับบาร์ซ่าเรื่อยๆ เนาะ ส่วนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอันนี้เรื่องใหญ่เลย True ID ยืนยันแล้วว่าย้ายไปเรอัลมาดริดค่าตัว10 ล้านปอนด์ใช่ไหมคะ
ครับ 10 ล้านปอนด์ซึ่งก็น่าประหลาดใจนะครับกับผู้เล่นระดับนี้
จริงค่ะ แล้วยังมีเรื่องสัญญาฟันไดฟ์กับซาลาอีกที่ยังไม่ชัดเจน ส่วนแคเลเฮอร์ก็ไปเบรนท์ฟอร์ดแล้วเรียบร้อย ค่าตัว 18.5 ล้านปอนด์
ครับ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้กระทบความรู้สึกแฟนบอลพอสมควรเลย
แน่นอนค่ะ
การเสียเทรนต์ไปนี่ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ เพราะเป็น homegrown เป็นสัญลักษณ์ของทีม ซึ่งมันก็ไปเชื่อมกับข้อมูลเสริมทัพพอดี ที่ True ID ยืนยันว่าได้เจเรมี่ฟริมปงมาแทนแล้ว
อ๋อ ค่ะ
แล้วที่มีประเด็นที่สยามสปอร์ตวิเคราะห์เรื่องฮาวิเอเลียตก็น่าสนใจนะครับ คือเขารักสโมสรมาก แต่ก็อาจจะต้องคิดเรื่องอนาคต ถ้าโอกาสลงเล่นในยุคอาร์เนอ สล็อตมันไม่มากพอ เพราะอาชีพนักบอลมันสั้นนะครับ เรื่องโอกาสลงเล่นนี่สำคัญจริง ๆ
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มาดูฝั่งขาเข้าบ้าง นอกจากฟิมปงที่มาแทนเทรนต์แล้ว มีใครอีกบ้างคะ ถ้าดูจากสยามสปอร์ตที่เป็นข่าวลือหรือคาดการณ์ก็จะมีชื่อมีลอสเคอร์เคิลส์แบ็กซ้ายบอร์นมัธ
ครับ
แอนเจโลสติลเลอร์จากสตุตการ์ดเบนจามินเชสโกจากไลป์ซิกอะไรแบบนี้
ใช่ครับ อันนั้นเป็นข่าวที่ยังต้องรอดูนะ แต่ถ้าเอาที่ยืนยันแล้วจาก True ID ก็คือจอร์จี้มามาดาชวิลี่ผู้รักษาประตูจากบาเลนเซีย ค่าตัว 25 ล้านปอนด์
อือหือ
ฟริมปงจากเลเวอร์คูเซน 29.5 ล้านปอนด์ แล้วก็ดาวรุ่งอาร์มินเปซี่ 12.5 ล้านปอนด์ครับ
การเซ็นสัญญาที่ยืนยันแล้วนี่ก็ดูเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แล้วก็มองอนาคตด้วยนะคะ
ใช่ครับ มามาดาชวิลี่ก็มาแข่ง หรืออาจจะมาแทนเลย ฟริมปองก็แทนเทรนต์ตรงๆ ส่วนเปซิงนุก็ลงทุนเพื่ออนาคตไป ส่วน line-up ที่สยามสปอร์ตคาดการไว้ระบบ 4-3-3 มีอาริสซอง ฟริมปอง ฟันไดกอนาเต้ แล้วก็เคอร์เคสที่เป็นข่าว กลางมีสติลเลอร์ กราเฟนแบ็ก แม็กอลิสเตอร์ หน้าก็ซาร่า เชสโก ดีอาส อันนี้คือผสมกันหมดเลยครับ ทั้งคนเก่าคนใหม่ที่มาแล้ว แล้วก็คนที่อาจจะมาตามข่าว
ก็ต้องรอดูตอนตลาดปิดอีกทีเนาะว่าหน้าตาสุดท้ายเป็นยังไง แล้วในแง่ความคาดหวังล่ะคะ ตรงนี้น่าสนใจมาก PPTV HD 36 รายงานผลทำนายจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์ Ace Odds เขาจำลองฤดูกาลเป็นแสนครั้งเลยนะ ผลออกมาว่าลิเวอร์พูลจะป้องกันแชมป์ได้
โห
ใช่ค่ะ ด้วยคะแนนเฉลี่ย 77.9 คะแนน เหนือกว่าทั้งอาร์เซนอลแมนซิตี้เลย มันดูสวนทางกับความกังวลเรื่องเสียนักเตะไปเหมือนกันนะคะ
ครับ อันนี้ก็น่าสนใจ แต่ต้องย้ำว่ามันเป็นแค่ผลจำลองทางสถิตินะครับ คือมันอาจจะให้น้ำหนักกับคุณภาพทีมโดยรวมที่มีอยู่ แต่ปัจจัยเรื่องการเปลี่ยนแปลงผู้เล่น บรรยากาศทีมอะไรพวกนี้มันคำนวณยาก
อ๋อ ค่ะค่ะ
หลากหลายครับ หลายคนก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็ง อาจจะแกร่งขึ้นด้วยซ้ำถ้าเสริมทัพดีๆ แต่คู่แข่งก็น่ากลัวหมดเลยครับ
ใครบ้างคะ
ก็ทั้งเรอัลมาดริด แมนซิตี้ PSK อาร์เซนอล บาร์ซ่า แข็งๆ ทั้งนั้นเลยครับ คำถามคือลิเวอร์พูลจะยกระดับตัวเองไปสู้กับทีมพวกนี้ได้จริงไหมในสนาม
โดยรวมแล้วฤดูกาลหน้าของลิเวอร์พูลนี่ คือเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจริง ๆ นะคะ มีทั้งการเปลี่ยนแปลงใหญ่ เสียคนสำคัญอย่างเทรนต์ได้คนใหม่มา แต่ความคาดหวังก็ยังสูงมาก ทั้งป้องกันแชมป์ลีก ทั้ง UCL
ใช่ครับ การทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้ ทั้งการเปลี่ยนแปลงในทีม ความคาดหวังภายนอก บริบทการแข่งขัน มันจะช่วยให้เราพอเห็นภาพความท้าทายและก็เส้นทางข้างหน้าของทีมได้ชัดขึ้นครับ
ค่ะ คำถามสำคัญที่อยากชวนคิดทิ้งท้ายก็คือ การเสียผู้เล่น homegrown ที่เป็นเหมือนหัวใจของทีมไปอย่างเทรนต์และอาจจะมีคนอื่นอีก บวกกับต้องมาปรับจูนนักเตะใหม่เข้าระบบอีกเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อผลงานในสนามจริง ๆ มากน้อยแค่ไหนกัน
อืม น่าคิดครับ
แล้วคำทำนายดีๆ จากซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ย มันจะแม่นพอที่จะมองข้ามปัจจัยคน ปัจจัยเรื่องใจพวกนี้ไปได้จริง ๆ หรอ หรือว่านี่อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ ที่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย แม้ว่าโมเดลจะบอกว่าเรายังเป็นเต็งแชมป์อยู่ก็ตาม
วันที่สำคัญและภาพรวมฤดูกาล ฤดูกาลเริ่มต้น พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025/26 จะเริ่มขึ้นในสุดสัปดาห์ของวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคม 2568 จำนวนแมตช์ประกอบด้วยแมตช์รอบสุดสัปดาห์ 33 รอบ และเกมกลางสัปดาห์ 5 ชุด ฤดูกาลสิ้นสุด การแข่งขันจะสิ้นสุดลงพร้อมกันในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤษภาคม 2569 Community Shield ลิเวอร์พูลในฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีกจะพบกับคริสตัลพาเลสแชมป์ FA คัพในศึก FA Community Shield ในวันที่ 10 สิงหาคม 2568 ที่สนามเวมบลีย์การจับสลากลีกกำหนดการแข่งขันในลีกจะประกาศในวันที่ 18 มิถุนายน 2568 โปรแกรมพรีซีซั่นลิเวอร์พูลจะกลับไปเอเชียในช่วงก่อนเริ่มฤดูกาล โดยมีนัดกระชับมิตรกับ AC มิลานที่ฮ่องกง 26 กรกฎาคม 2568 และโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ญี่ปุ่น 30 กรกฎาคม รวมถึงเกมกับเพรสตันนอร์ทเอนด์ 13 กรกฎาคม และแอตเลติกบิลบาโอ 2 นัดที่แอนฟิลด์ 4 สิงหาคม 2 สค การคาดการณ์ผลงานของทีม แชมป์พรีเมียร์ลีกซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของ S Odds ซึ่งจำลองฤดูกาลของลีก 100,000 ครั้ง คาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลจะสามารถป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกัน ในฤดูกาล 2025/26 โดยมีคะแนนคาดการณ์ที่ 77.9 คะแนน ทีมที่แข็งแกร่งใน UCL ใน Reddit มีหลายความเห็นที่คาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลจะเป็นหนึ่งในทีมเต็งแชมป์ UEFA Champions League โดยระบุว่าลิเวอร์พูลเซ็นผู้เล่นใหม่ไปแล้ว และจะรักษาฟอร์มที่ดีไว้ได้ และลิเวอร์พูลพวกเขาน่าจะเก่งขึ้นอีกนะ อย่างไรก็ตาม บางความเห็นก็ระบุว่า ไม่ได้แม้แต่เชียร์บาเยิร์นเลย ว้าว เมื่อบาเยิร์นไม่อยู่ในลิสต์ทีมเต็งจากผู้ใช้งานรายหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงผู้เล่นที่สำคัญ ฤดูกาล 2025/26 จะเป็นฤดูกาลแรกที่ไม่มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลหลังย้ายไปเรอัลมาดริดผู้เล่นย้ายออก เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลย้ายไปเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว 10 ล้านปอนด์ การจากไปของเขาถือเป็นการอำลาที่สมเกียรติ ควิลวินเคเลเฮอร์ ผู้รักษาประตูมือสองย้ายไปเบรนท์ฟอร์ดด้วยค่าตัว 18.5 ล้านปอนด์ โดยมีรายงานว่าเขาต้องการไปเป็นมือหนึ่งกับทีมอื่น ดาร์วินนูนเยส คาดว่าจะถูกปล่อยตัวออกจากทีม โดยมีสโมสรในลีกซาอุดีอาหรับและยุโรปจับตาดูอยู่ ลิเวอร์พูลพร้อมปล่อยตัวในราคาต่ำกว่า 85 ล้านปอนด์ที่ซื้อมา ลุยส์ ดีอาส มีข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับบาร์เซโลนา เฟอร์จิล ฟันไดค์และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์สัญญากำลังจะหมดลง ซึ่งอาจนำไปสู่การย้ายออก ฮาวิเอลเลียตอาจถูกปล่อยตัวออกไป หากไม่เป็นที่ชื่นชอบของอาร์นสล็อตและต้องการโอกาสลงสนามต่อเนื่อง เขาไม่อยากเสียเวลาหลายปีในอาชีพไปเปล่า เพราะอาชีพนี้มันสั้นนัก และจำเป็นต้องตัดสินใจเพื่ออนาคตของตัวเอง คอสตาสซิมิกาส คาดว่าจะถูกปล่อยตัว อิบราฮิมาโคนาเต้ สถานการณ์สัญญาใหม่ยังไม่คืบหน้า อาจถูกขายหากไม่มีการต่อสัญญา หรือรอหมดสัญญาในปี 2026 จาเรลควานซาและโจโกเมส อาจตัดสินใจย้ายทีม ผู้เล่นย้ายเข้า เจเรมี่ฟริมปอง แบ็คขวาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนคาดว่าจะเข้ามาแทนที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนด้วยค่าตัว 29.5 ล้านปอนด์ ทีมวิเคราะห์ของลิเวอร์พูลเชื่อว่า เขาจะสามารถตอบโจทย์การทำทีมของโค้ชชาวดัตช์ได้เป็นอย่างดี จอร์จี้มามาดาชิวิลลี่ ผู้รักษาประตูจากบาเลนเซีย ด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์ ซื้อไว้ล่วงหน้าเพื่อมาแทนที่เคนเลเฮอร์ อาร์มินเปตซี่ ผู้รักษาประตูจากพุสกัสอาคาเดมี่ด้วยค่าตัว 1.5 ล้านปอนด์ ฟลอเรียนเวียเตอร์ กองกลางตัวรุกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนซึ่งเป็นดีลเซอร์ไพรส์แห่งปี ด้วยข้อเสนอเริ่มต้น 100 ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลเดินเครื่องอย่างจริงจัง และเอาชนะบาเยิร์นในการเจรจา โดยเวียเตอร์และครอบครัวประทับใจแผนการทำทีม และบทบาทของเขาจากอาร์นสล็อต เขาถูกคาดหวังว่าจะเข้ามาทดแทนในจุดนี้ ในฐานะผู้เล่นที่มีจินตนาการในการสร้างสรรค์เกม มีลอสเคอร์เคส แบ็กซ้ายจากบอร์นมัธคาดว่าจะมาแทนที่คอสตาซิมิกาส แองเจโลสติลเลอร์ มิดฟิลด์ตัวรับจากสตุตการ์ดคาดว่าจะมาเป็นตัวหลับในแดนกลาง เบนจามินเซสโกกองหน้าจากอาร์บีไลป์ซิกคาดว่าจะมาแทนที่ดาวินนุนเยส รูปแบบการเล่นและกลยุทธ์ของทีม อาร์นสล็อต อาร์นสล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ ได้เปิดเผยว่ามีการวางแผนร่วมกับริชาร์ดฮิลส์ผู้อำนวยการสโมสร ถึงเป้าหมายในการปรับทัพเสริมทีม โดยมีการส่งสัญญาเป็นในว่าช่วงปิดฤดูกาลนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นภายในทีม ระบบการเล่น มีการคาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลจะใช้ระบบ 4-3-3 โดยมีอาริสันเบเกอร์เป็นผู้รักษาประตู ฟริงปอง วานไดค์ โคนาเต้ เคอร์เคสเป็นกองหลัง สติลเลอร์ กราเฟนเบิร์ก แม็กอาลิสเตอร์เป็นกองกลาง และซาร่า เซสโก ดีอาร์สเป็นกองหน้า ความสำคัญของเวเตอร์ การได้เวเตอร์มาจะทดแทนการขาดผู้เล่นที่มีจินตนาการในการสร้างสรรค์เกม หลังจากอเล็กซานเดอร์อาร์โนย้ายออกไป โดยรวมแล้ว